วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมะม่วงแช่อิ่มกันนะคะ
วันนั้นเราทำถึงไหนแล้วคะ วันนั้นเราปอกมะม่วง
มะม่วง
หั่นเป็นชิ้น
หั่นไปชิ้น
ล้างน้ำให้สะอาด
ล้างน้ำให้สะอาด
เราจะได้แบบไหน
ให้แบบนี้ค่ะ
แล้วในน้ำนี้มีอะไรอะคะ
มีน้ำใสน้ำ
น้ำใสเอามาจากน้ำอะไร เอาน้ำอะไร อันนี้เรียกว่าอะไร ปูนแดง
แดงค่ะ
หรือว่าปูนอะไรคะ
ปูนหมา
ที่กินกับหมากใช่ไหมคะ ที่คนแก่กินกับหมาก เอามาแล้วพอมันได้น้ำใสแล้วผสมกับอะไร
ผสมกับน้ำตาลหรือเปล่า
เกลือก่อน ผสมกับเกลือ แล้วก็เอามะม่วงมาทำอะไรคะ เอามะม่วงมาอะไร
มาแช่
แช่เลย
เลยเหรอ
ค่ะ เอาลงมาใกล้ๆสิคะ
มันร้อนนะคะ
ไม่ร้อนค่ะ เอาลงเลยค่ะ เอาเทลงเลยก็ได้ค่ะ ค่อยๆเทนะคะ ค่อยๆค่อยๆช่วยกันค่ะ
ไม่ต้องเทหรอก หยิบดีกว่าแม่
หยิบหลายๆอันก็ได้ค่ะ หยิบหลายๆอันก็ได้ค่ะ
กระเด็นใส่มือพี่นะรู้ไหมกระเด็นแล้วเป็นอะไรเปล่า
ไม่เป็นเดี๋ยวค่อยไปล้างมือค่ะ
แม่นี้มันหลุด
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาใส่เหรอ
ใส่เลยค่ะ เอาใส่เทเลยค่ะ
เทเลยเหรอ
ค่อยๆเท ค่อยๆเท ค่อยๆ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ เอาให้หมดค่ะ เอาให้หมดสิคะ
คนได้ปะ
เอามือกดๆพอค่ะ พอค่ะ พอค่ะ แล้วเอาไว้ประมาณกี่ชั่วโมงคะ
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง หลังจากนั้นเอาไปแช่ใส่อะไร
ใส่
น้ำเชื่อมที่
น้ำเชื่อมที่
เย็นแล้ว พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ น้องกัส ทิ้งไว้1ชั่วโมง แล้วก็เอาออกมาให้มันสะเด็ดน้ำใส่ตะกร้าไว้ แล้วไงต่อคะ
แล้วก็ใส่น้ำเชื่อม
แล้วไปใส่น้ำเชื่อม แล้วเราค่อยมาดูกันอีกรอบนึงนะคะ
อันนี้
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกรอบนึงนะคะ
อันนี้แม่กัดมือเปล่า
ก็ไปล้างมือสิคะ
มือเปล่า